หน้าหย่อนอยากยกหน้าสำหรับคนที่อยากเริ่มดูแลตัวเองเรื่องที่ผิวเริ่มจะมีอาการหย่อนคล้อยแล้วอยากทำแบบโปรแกรม beginner นะคะเริ่มต้นเลยเนี่ยหมอก็จะแนะนำหลักๆก็คือเป็นโปรแกรม HIFU ค่ะโปรแกรม HIFU เป็นคลื่นเสียงอัลตราซาวน์นะคะเวลายิงลงไปเนี่ยพลังงานจะลงลึกไปถึงชั้น SMAS เวลายิงก็จะรู้สึกเหมือนไฟช็อตเล็กๆพลังงานที่ลงไปสะสมรวมกันในชั้น SMAS เนี่ยจะทำให้คอลลาเจนมีการหดตัวหน้าเราก็จะดูแน่นขึ้นกระชับขึ้นแล้วก็มันยังช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนชุดใหม่ๆในร่างกายของเราได้ด้วยหลังทำ หนึ่งถึงสาม เดือนมันก็เลยเป็นการ maintain หน้าเรื่องความหย่อนคล้อยได้ดีตัวหนึ่งเลยค่ะตัวนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าคนที่หย่อนคล้อยไม่มากอายุยังไม่เยอะมากแล้วก็เพิ่งเริ่มเข้าวงการเนอะยังไม่ได้อยากฉีดอะไรเนี่ยก็ทำ HIFU เห็นผลชัดเจนนะคะแล้วก็โปรแกรม HIFU นี้เนี่ยมันก็จะเหมาะกับคนที่เริ่มมีความหย่อนคล้อยอยากที่จะเริ่มดูแลตัวเองยังไม่ได้อยากข้ามไปถึงจุดฉีดหรือว่าการทำหัตถการอื่นๆอายุยังไม่ได้เยอะมากแล้วก็หย่อนไม่ได้เยอะมากโปรแกรม HIFU ก็ช่วยได้เยอะเลยค่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยการแก้ไขปัญหาเรื่องของความหย่อนคล้อยเนี่ยมันยังมีโปรแกรมอื่นๆด้วยนะคะ